I wanna love you, I wanna with you.
สวัสดีครับทุกคนฝากพี่แสตมป์นะครับ ตอนนี้พี่ก็มาอยู่ที่งาน fairytale เป็นงานปีใหม่แล้วสังเกตจากหมวกได้นี่คนเยอะมากๆเลยนะเดี๋ยวจะมาเที่ยวในงานกันดีกว่าใครโผล่มานี่เที่ยวงาน fairytale กันก่อนนะครับก่อนที่พี่จะไปหาสกุชชี่เนาะ วันนี้ก็มียูทูบเบอร์มาหลายคนมากๆนะครับก็มีนี่คู่นี้ประจำเจอกันตลอดพี่น้องพันธุ์ มาจากสุพรรณบุรีนะจ๊ะ
มานานมากกว่าจะได้มาเจอ ตอนนี้นะคะหวายก็จิกกล้องพี่แตมมาเล่นนะคะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe หวายก็จะกดได้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อย่าลืมไปกด subscribe กันด้วยนะคะ เรามาแย่งกล้องพี่แตมเล่นนะ ก็ 60,000 มีแจกของรางวัลใหญ่นะคะ100,000แล้วก็แจกกล้องนะ ตอนนี้แล้วก็พี่แตมอัดเสร็จแล้วแหละเขายังไม่รู้ตัวไปละพี่แตมอย่าลืมเอาคลิปนี้ลงนะพี่แตม
น่ารักจังเลยอะตรงนี้ <laughs> ไปเราจะมาดูรางวัลอีกรอบนะตอนนี้จับรางวัลไปแล้วรอบนึงนะครับก็จะเหลือนี่ เป็น Italian base ก็ยังมีอยู่นะนี่สีชมพูด้วยจ้าชอบมากๆเลยนะก็ มีเยอะนะครับเดี๋ยวจะมาจับรางวัลอีกตอน5 โมงนะมาลุ้นกันดีกว่าว่าน้องๆคนไหนจะได้รับรางวัลกันนะจ๊ะและระหว่างที่เขาจับฉลากกันนะฮะพี่ก็จะมาเป็นพ่อค้าตัวเล็กๆนะฮะในร้านนะฮะซึ่งวันนี้
พ่อค้า ไม่เล็ก นี่ค่ะลูกค้ามา
ลูกค้ามาแล้วลูกค้าซื้ออะไรดีฮะ
พ่อค้าไปให้ลูกค้าได้ไหมคะ
ได้เลยอยากเลือกเลยหยิบเลยครับ
ทิ้งว่า
คือเบบี้มิกกี้นะหน้าเหมือนพี่หวายเลย
พี่หวายก็จะแจกนะคะ
จริงดิ
ไปติดตามช่องหวายค่ะ
ได้ติดตามช่อง stampbrand คิดนะครับ
ไม่ใช่
stampbrand คิด
ฟรีเพอร์
สแตมเพอร์ค่ะสแตมเพอร์
เข้าไปได้ พลอยพี่ฟ้านะคะฟรีเพอร์ค่ะฟรีเพอร์
สแตมแบนคิดสแตมแบนคิด
ฟรีเพอร์
เฟโสดไหม มองอีกแล้วมองแรงอีกแล้ว
น่ากลัว
โอเคครับตอนนี้พี่ก็ถึงเวลามาช้อปปิ้งนะฮะก็เงินเหลือไม่มากแล้วเลยเนาะเดี๋ยวก็ซื้อไปนิดหน่อยนะครับนี่อันนี้พี่ก็อยากได้นะครับมันก็มีอยู่หลายชิ้นที่พี่อยากได้ปีใหม่ขอสักหน่อยนะ พี่ขอนับเงินก่อนนะครับว่าเงินมีเท่าไหร่ โอ้ คืออะไรโอเคพี่เจ้าไหนดีอะเงินมีอยู่พันนิดเองพี่ว่าพี่เอาเงินมาเผื่อเกินนะแต่นี้พี่มาครั้งแรกพี่อยากได้มากๆเลยคือพี่โคตรอยากได้ ตังค์ไม่อำนวยนะตอนนี้ มีความกินแกลบนะครับตอนนี้พี่ก็ได้ของขวัญจากพี่แพรมาด้วยนะเดี๋ยวเราไว้แกะกันในคลิปต่อไปนะครับพี่กะจะไปแกะบนรถนะตอนที่พี่กลับหน้าเนาะก็ขออนุญาตแกะตรงนี้เลยละกันนะครับเพราะว่าอยากรู้มากๆเลยว่าพี่แพรจะให้อะไรเป็นในของขวัญวันปีใหม่นะครับไม่รู้จริงๆว่าคืออะไรนะ5 4 3 2
สุดยอดพี่
Hello Kitty นะเมลอนกับคิตตี้สตรอเบอรี่นะครับซึ่งเข้ากับหน้าพี่มากคิตตี้สตรอเบอรี่นะครับกับคิตตี้เมลอนน่ารักมากๆอุ้ยน่ารักอ่ะสตรอเบอรี่คิตตี้นะครับเฮ้ยขอบคุณมากๆนะครับพี่พาวพี่แพรวพี่พาวพูดผิดนะก็ได้มา 3 ชิ้นนะครับเป็นของขวัญวันปีใหม่นะครับจากพี่แพรวนะครับน้องใครว่างๆนะครับก็อย่าลืมมาเที่ยวร้านพี่แพรวกันนะอยู่มี fairytale อยู่ 2 สาขานะครับก็ที่พี่มานี่คือสาขาเดอะมอลล์บางกะปิชั้น 4 นะแล้วก็จะมีสาขาแฟชั่นไอแลนด์นะครับชั้น2เนี่ยเจอต่อกันต่อไปในคลิปต่อไปนะเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย